สนับสนุนรายการโดยบริการรับฝากขายรถบรรทุกมือสอง เครื่องจักรก่อสร้าง เครื่องจักรเกษตรมือสอง กับ Truck to Hand ได้ราคาดี ติดต่อหาลูกค้าและเจรจาให้ ให้ Truck to Hand เป็นผู้ช่วยดูแลคุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับมุก Truck to Hand และพี่เอ็กซ์ Truck to Hand นะคะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่เอ็กซ์นี่เรายืนอยู่ที่ไหนคะ
ก็วันนี้พาแฟนๆมาที่จังหวัดชลบุรีนะครับมาดูรถฝากขายมาวันนี้เรามาถึงในลานจอดรถกันเลยนะครับจริงๆฝากขายเป็นบริการหนึ่งของเว็บไซต์ Truck to Hand เรานะครับตอนนี้ก็มีลูกค้าที่ให้ความเชื่อมั่นแล้วก็ฝากขายรถมากับเรานะครับวันนี้ก็จะพาแฟนๆนะครับมาดูว่ารถที่ฝากขายนะครับที่ลานตรงนี้นะครับมีรถยี่ห้ออะไรบ้างมีรุ่นอะไรบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ
ไปเลยค่ะ
โอเคครับเรามาดูกันที่คันแรกด้านหลังของเราครับน้องมุกคันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
Isuzu จี เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบแรงม้านะครับก็ของตรงนี้นะมีฝากขายทั้งหมดห้าคันจะเหมือนด้านหลังเราเลยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคร่าวๆกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ Isuzu จี เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ แรงม้าคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาที เป็น เก้า เกียร์เดินหน้าพร้อม Overdrive ระบบเบรกนะคะแบบ Full Air Brake เป็นลมล้วน วงจรคู่แยกหน้าหลังค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูสภาพของรถโดยรวมกันนะครับก็ในส่วนของตัวสีรถนะครับก็จะเป็นหัวสีขาวนะครับมีการทำสีที่กันชนนะครับเป็นสีขาวสลับแดงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับก็สภาพสีของตัวรถเนี่ยก็เรียกได้ว่ากว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับหรือถ้าดูจากตัวแก้มข้างนะครับกันชนชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอุบัติเหตุหรือชนหนักไม่มีจมน้ำท่วมนะครับหรือเราสังเกตได้จากตัวคันหน้านะครับตัวคันหน้าก็จะอยู่ในสภาพเดิมนะครับเป็นคันเดิมสมบูรณ์นะครับไม่ได้มีรอยเชื่อมรอยแตกร้าวอะไรมาดูในส่วนของตัวชัสซีนะครับชัสซีก็จะเป็นชัสซีเดิมทั้งหมดนะครับไม่ได้มีการเชื่อมหรือมีการซ่อมแซมชัสซีมานะครับก็แสดงว่ารถคันนี้ไม่ได้เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาก่อนนะครับก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับถ้าดูจากฟังก์ชันหรือชิ้นส่วนอื่นๆนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าซื้อไปแล้วใช้งานได้ทันทีอยากได้รถที่สวยขึ้นก็อาจจะมีการตกแต่งสีสันเพิ่มเติมได้เล็กน้อยนะครับแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับรถคันนี้ซื้อไปใช้งานได้เลย เราย้ายมาคันที่สองนะครับคันนี้ก็จะเป็นรถคันที่สองที่ลูกค้าเราฝากขายเข้ามานะครับอันนี้เป็นรุ่นอะไรครับน้องมุกครับ
ด้านหลังเรานะคะเป็นฮีโน่นะคะ หัวลาก สามร้อยแปดสิบ แรงม้าเลยค่ะพี่เอ็กซ์
เป็นสิบล้อหัวลากนะครับก็เดี๋ยวสเปคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูคร่าวๆกันครับ
ฮีโน่สิบล้อหัวลาก สามร้อยแปดสิบ แรงม้า ปี สองพั พันแปด มีแรงบิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ เป็น เก้า เกียร์เดินหน้าพร้อม overdrive ระบบเบรกแบบวงจรน้ำมันค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายนอกของตัวรถกันคร่าวๆนะครับว่ามีสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเราดูจากตัวสีของรถนะครับก็อย่างที่คล้ายๆกับของอีซูซุนะครับอยู่ราวๆ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เกิดจากสภาพการใช้งานแต่ถ้าดูจากตัวไฟหน้านะครับตัวแก้มข้างต่างๆเนี่ยกันชนนะครับก็รถนะครับไม่มีการชนหนักมานะครับซึ่งดูได้จากตัวคานหน้านะครับก็ไม่ได้มีรอยหักรอยเชื่อมใดๆนะครับก็อยู่ในสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับตัวแหนบเองนะครับก็เป็นของเดิมนะครับชัสซีนะครับก็ไม่ได้มีรอยบิ่นหักนะครับหรือมีสภาพแตกร้าวใดๆนะครับก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับตัวจานลากพ่วงก็เช่นกันนะครับก็อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานทันทีนะครับตัว fifth wheel นะครับส่วนในส่วนของตัว body ด้านอื่นนะครับตัวหมวกบังลมนะครับก็สมบูรณ์นะครับไม่ได้มีรอยแตกหักใดๆนะครับกระจกมองข้างนะครับไฟหลังคานะครับก็มีครบทุกดวงนะครับสามารถใช้งานได้นะครับก็รถคันนี้เท่าที่ดูสภาพก็ถ้าซื้อไปนะครับก็วิ่งงานได้เลยนะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากแต่ถ้าเกิดอยากได้สวยงามนะครับก็ไปตกแต่งสีเพิ่มเติมได้นะครับแต่ถ้าเกิดสภาพเดิมเนี่ยก็ถือว่าดูแล้วพร้อมใช้งานทันทีนะครับซื้อไปวิ่งงานได้เลยเอาละครับเรามาถึงรถคันที่สามรถคันสุดท้ายของลูกค้ารายนี้นะครับก็เป็นรถรุ่นอะไรครับน้องมุกครับ
ด้านหลังนะคะเป็นรถสแกเนียนะคะเป็นสิบล้อสองเพลานะคะหัวลากนะคะสามร้อยแปดสิบแรงม้าเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูในสภาพภายนอกของตัวรถกันนะครับว่ามีสภาพเป็นยังไงบ้างก็รถสแกนเนียคันนี้นะครับหัวจะเป็นสีขาวนะครับหมวกด้านบนเป็นสีดำแล้วก็มาพร้อมกับไฟราวหลังคาที่มีครบให้ทุกดวงนะครับถ้าเราดูในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับก็จะมีมาให้ครบนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่ได้ ขาดหรือแตกหักใดๆนะครับมาดูที่ตัวกันชนหน้านะครับกันชนหน้าจะทำเป็นสีขาวแดงนะครับทุกคันที่จอดอยู่นะครับจะเป็นสีขาวแดงทั้งหมดตัวแก้มข้างกันชนหน้าต่างๆนะครับบันไดข้างเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักอุบัติเหตุหนักนะครับก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างประตูนะครับก็อยู่ในสภาพเดิมทั้งหมดนะครับไม่ได้มีร่องรอยการชนหนักใดๆนะครับเรามาดูที่ตัวชัสซีนะครับชัสซีก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับไม่ได้มีร่องรอยการบิดหรือการต้องซ่อมหรือแตกร้าวใดๆนะครับจานลากนะครับก็พร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสิบล้อหัวลากนะครับมีทั้งหมดอยู่สิบห้าคันนะครับที่ทุกท่านเห็นด้านนี้เลยนะครับก็เข้ามาเลือกดูกันได้นะครับมีหลายๆคันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งหมดนะครับลูกค้าเจ้านี้ก็ดูแลค่อนข้างดีนะครับก็พร้อมใช้งานนะครับพร้อมวิ่งงานทันทีนะครับถ้าซื้อไปนอกจากตัวรถสิบห้าคันแล้วก็อีซูกับฮีโน่ที่เราได้พูดถึงก่อนหน้านี้ไปแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งรายการนะครับน้องมุกที่ลูกค้าไว้ใจทาง Truck ทู Hand นะครับฝากขายเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอีกหนึ่งสินค้าจะเป็นอะไรนะครับครับและนอกเหนือจากรถสามคันที่เราสามยี่ห้อนะครับที่เราได้รีวิวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งรายการนะครับที่ลูกค้าฝากเราขายฝาก Truck ทู Hand ขายนะครับก็จอดอยู่ด้านหลังที่เราเห็นนี่เลยเรียงรายเต็มไปหมดเลยนะครับมีอะไรบ้างครับน้องอุ๊คครับ
ค่ะเป็นหางก้างปลานะคะสี่สิบฟุตสามเพลามีทั้งหมดแปดหางนะคะแล้วก็หางก้างปลานะคะสี่สิบฟุตสองเพลาอีกสิบหกหางเลยค่ะพี่เอ็กซ์
โอเคก็วันนี้นะครับที่เรามารีวิวก็มีทั้งรถนะครับไม่ว่าจะเป็นอีซูนะครับฮีโน่สแกนเนียนะครับรวมไปถึงหางก้างปลานะครับก็มีให้เลือกมากมายเลยนะครับก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับ
และนี่นะคะก็คือรถฝากขายส่วนหนึ่งที่เรามารีวิวให้ในวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ เข้าไปชมสินค้าสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของ Truck to Hand นะคะ คลิกเลือกที่ Truck to Hand เจ้าของฝากขาย สามารถรับชมรถได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
และสำหรับเพื่อนๆท่านไหนหรือแฟนๆท่านไหนนะครับที่มีรถบรรทุกมือสองนะครับแล้วอยากจะฝากขายอยากให้ Truck to Hand หาลูกค้าให้นะครับก็สามารถคลิกเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ Truck to Hand นะครับแล้วก็คลิกเลือกที่บริการฝากขาย หรือติดต่อที่ช่องทางติดต่อด้านล่างนี้ก็ได้นะครับโทรมาได้เลยนะครับก็เดี๋ยวทางจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปแล้วก็สอบถามเรื่องของข้อมูลรถ detail ต่างๆนะครับเพื่อมาลงฝากขายแล้วก็เราก็จะหาเวลามารีวิวแบบนี้ให้เหมือนที่เรามากับลูกค้าเจ้านี้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ และก่อนจากกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ